พระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตตมางกูรสิริวิบูลยราชกุมาร เสด็จไปวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ทรงบำเพ็ญพระกุศล และทรงสนทนาธรรมกับเจ้าประคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เป็นการส่วนพระองค์ ในโอกาสนี้เจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆราช ทรงนำเสด็จสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติไปสักการะและทอดพระเนตรพระพุทธรูปหลวงพ่อนาค ภายในพระเจดีย์วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม และทรงสักการะพระรูปพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์ สมเด็จพระสังฆราชเจ้าสกลมหาสังฆปรินายก พระองค์ที่สิบเอ็ด แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ และเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรยุคที่สอง ซึ่งประดิษฐานอยู่ภายใต้ซุ้มคูหาพระเจดีย์